เรียกเขามาเรียกให้
สวัสดีครับผมพี่น้อง เที่ยวเขื่อนครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวเขื่อน เขื่อนอุบลรัตน์ครับ หม่องแพได้หลายแล้วครับผมส่วนอาหาร ไปทั้งพุ่นจะเป็นประมงครับผม ทั้งประมงทั้งหน้าเขื่อนครับผม ส่วนทั้งนี้ เป็นร้านอาหารครับผมเป็นเรือนแพ เรือนแพ ยาวเลยครับผมมันจะเรือนแพ หากินกุ้งเด้อครับผมพี่น้อง สงกรานต์มาเที่ยวกันครับผม เริ่มจะคึกคืนแล้วครับผมอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เพิ่นเฮ็ดดีเด้อครับผมต้อนรับนักท่องเที่ยว เป็นเรือนแพครับผม เรือนแพเรือนแพ ฝนมันตกแล้วไอ้ PM 2.5ก็หายไปครับผมพี่น้องวิวงามงาม แนมเห็น ได้ไกลเด้อครับผมบัด ลูกค้าว่าหลายเนาะ คนบ้านน่ะมาเที่ยวกันครับผม เป็นเรือนแพเด้อครับผมพี่น้อง
นี่อัน
บรรยากาศเด้อครับผมในเขื่อนริมเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้มีสไลเดอร์มีอันนั้นให้เด็กน้อยเล่นพร้อม ผู้ใดมักเล่นน้ำเด้อครับผม นี่ครับผมจุดเล่นน้ำสไลเดอร์ มีหม้องว่ายน้ำให้ครับผม
เขามีจุดลอยอย่างนี้390
ธรรมดามันได้ตกมามันเลิกกว่าได้เลย
นี่ไง
ปลาเสือล่าอยู่ปลาอุบลมันเป็นน้ำ
ปลามองปลามองปลาเสือพ่นน้ำ
มันคือกันเป็นบ่
โอ้ทั้งผุนวิวงามเด้ มันจะเห็นวัด
ที่เห็น ไอ้ท่าเรือไอ้แม่
จะเห็นวัดนั่นนะวิวจะสวยเลยทางประมงไปทางประมง
เรือ น้ำใสใสแม่ แบบบ่แม่นใสนี่นี่สีฟ้าเลยสีข้าม มีป่าลอยเต็มอยู่ มันมีจุดอยู่โอ้มันเอาจุดมาเปลี่ยน
แล้วก็เปิดขึ้นมามันเป็นเปลี่ยนเฮ้ยอันเป็นน้ำ โอ้เรียนน้ำ
นั่นเนี่ยหมดเลย
อะไรแต่ เมื่อบักลมมาติแค่เปิดติ
โมออกโมครับ แล้วผมไปนั่นไม่เปิดอะไรเปิดไม่ยัง ครับ
อ่า
มะม่วงเปรี้ยววะ
เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวคนแนวแล้วเราจะมีน้ำจิ้ม
เขาจบพอยังไม่มีเลยวะ
คืออย่างแต่
เขายาง
เอายางขึ้นอย่างวะ
ก่อไฟ
หัวกระโดด
ก่อไฟ
ยาง บ่แข็งแรง
มาเขื่อนอุบลรัตน์มากินบักม่วงครับผมพี่น้อง เครื่องรถ เครื่องบนเครื่องที่สูบ
มาแต่ อ้น
เครื่องที่สูบ
บ่อน ว่าสมบูรณ์ไม่แข็งแรง
แต่ผู้สม ถ้าเดี๋ยวว่างปุ๊บก็สิรีบกลับเลย ก็สิยากไม่เงินซื้อนุ่มซื้อเขาว่า
เงินซื้อเขาคือเขาเอาไหนเลี้ยง
มีร่องแพน้ำเด้อครับผมพี่น้อง บริการล่องแพ ทางนอกคุณครับผม
แม่
คุณครับผมล่องแพ
ไปมีเสียงกับเรากันมี
ไม่แย่กลับไปนี่จัดการให้เลย
คุณครับผม เช่าแพครับผม
6 เดือนพอดี6 เดือนพอดีวันปีใหม่กลับมาบ้าน
ว่าเป็นนักการ์ตูน
เขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับผมพี่น้องพากันมาล่องแพ เช่า กุ้งปลาเพิ่นก็จะเอาขึ้นจากนี้แล้วมาเฮ็ดให้เฮากินนี่ ปลาเช็ดตัวเด็ก
หน้าว่าเมียนบ่ มันก็เสียสองสิ
นี่ปลาเช็ดตัววะ
บ่ให้เบียร์ หน้า มันมีกางเกงขาสั้นในหน้าขันหน้าบ่เรียนจะใส่กางเกง
ไม่น่าบ่เรียนเตียง
อะไรคือมาบอกอ่ะพี่ไอ้เบียร์
เรียนบ่ บ่เรียนบ่ บ่เรียนน้ำติ
ผมจะใส่นั่นพนะอ่ะเขาใส่ฟรีบ่แม่นถึง
พี่เดี๋ยวมาพี่
อันนั้นเสื้อชูชีพ
นะเขาใส่ฟรีแล้วเพิ่มไปพันเดินเรียนไหมแค่เรียนยังใส่
กินข้าวแล้วจึงเรียน
กินข้าวแล้ว
ทานบ่ฮ้อนก็บ่ได้เรียนเด้
มันจะเรียนฮ้อนบ่ฮ้อนมันก็เรียนแบบนี้ว่า
ได้2,000
เขาร่วมก็เป็นอย่าง
ทั้งข้าวกับอาหาร
อ๋อ เขาก็ตีราคาใหม่ยัง
อ๋อ ถ้าตีราคาของเฮาก็สิฮู้จักเฮาก็บ่ซื้อเนาะ
เจ็บขา
มันอย่างนั้นกินแล้วนั่นเรียบร้อยแล้วก็จังมาบอกราคาทีหลัง
เจ็บขา
มันเกิน 3,000 หรอก
ปวดด้วยสามผืน3,000
เดี๋ยวนี้มันตังเบียร์ตัง น้ำ เบียร์100น้ำ100
ยังบ่มีราคา
มันเป็นลูกผลมันติดที่ตะของ
มันยังเกิด
รถดี ไม่เจอ
ไหม
ได้ไหมครับผม
ไหมใส่ไหม
สายไหม สายไหมโอ้ย
เดี๋ยว เร็วเงินมาแล้วหมดละ
น้ำตาลหวานๆละลายในปาก
กันเอง
มันหวาน
อยากกินก็ซื้อเนาะมีเงิน
เสียนะครับครับผม
หวานแบบ
30 บาทครับผม
ที่น่าอีน่าบ่ค่อยกินกินได้เปิ้นเงินมีเงินมานำอยู่ติ
หวาน
ตามส่งเงินมาความ
ก็จังสั่นแหละมาเที่ยว
ส่งมาจากบาท ขวานผู้ใดล่ะ เบิ้นเพิ่นใหญ่ให้สินะบัดนี้ มันสิว่าฟังมึงเศร้า
ก็รอให้เงินพอไง
นะ มึงเศร้าเงินไปให้เนาะว่าอันปันกันไม่เงินบ่มีเงินแหละ ว่าเงินเจ้ายังจักบาทดอกบีให้เพื่อน พ่อเจ้ายังสาม มีอาจารย์เจ้ายังเท่าไหร่ยังสอง เอา
มือเดียว 300
ให้มาขึ้นก็สิ
มือเดียว 300
ไปใส่ตอนไหนดิ
ก็สิให้มาขึ้นว่าสิเรียนกันว่าสิเอาคันมีหาก็เอาใบพันไปเอา500ให้ยายหมอน
สุดยอด สุดยอด ระบบย่อยดีดีว่ะ
กันเอาให้ยายหมอนกับมันก็ให้แต่ว่าเพิ่นย่อยเป็นแม่นอยู่
ระบบย่อยก็ดีเหรอ
ผู้หาบ่ทันมันแล้วใส่แนวนี้
แป๊บเดียว สุดยอดที่นี่
หายามมื้อแลงก็คือจะไปใส่หยังติ
ทุกคน24 ชั่วโมงเวลา300
เบื่อ
ถ้ามือหนึ่งข่อยยังไม่ใส่หลายปานนั้นหรอก
ยามนอนไปใส่หยัง หายามมื้อแลงยามมื้อเช้าเบิดติ
ย้อน300สิไปเติมโทรศัพท์
เน็บ
500สิไปเสียประกันสังคม
ระบบย่อยดีคักขนาด
ยังแล้วเราอยู่ของน้ำแล้ว ไปแอบเงี้ยเงี้ยวเนี่ยนะ
ต้องทำ เรื่องหาพระผู้เติมมา
คอยซื้อเสียมากว่าเป็นอย่างที่เขาเดี๋ยวมาเสีย มันไม่ผ่านเสียตัวไหม
มาเนี่ย
เติมน้ำกับนุ่งในความ
เนี่ยว่ามีเด็กเรียนในพ่อไหม
ถ้าไปกินของทุกคนเรา ก็ต้องกินก่อนจะค่อยไป
น้องเอ๋ย บ่ได้กดถ่าย แต่หมูโดนมึกนาน
ตู้ซุปเปอร์
สามีแดงไง
เดี๋ยวนี้เปิด
สามีแดงเป็นคนดาราแล้วจะว่าเขายางมาถึงคนที่ยางนี่ยืนถือโทรศัพท์ไปซื้อ
มัน
ไม่ได้กดไทย
เออ บ่ได้กดถ่าย
มาหอกใช่ไหม
ห้องเราจะว่าเขายางไปยังกด
แต่ตั้งหลัง
ช่วง <laughs> มันตกแต่เพื่อเฮ็ดหยังบ่ถูก สอนเด็ดๆก็บ่ได้ <laughs> เขาเจ้าขี่สกูตเตอร์พา
เขาไม่ยืนอยู่ตั้งโดนเนี่ยเขาไม่ยืนผมไม่
กล้องบ่กดชัตเตอร์
แค่ได้กินเขาถือโทรศัพท์
แพออกไปอีกแล้วครับผม
กินบ่ได้
เรือนแพ
จังหวะนั้นให้ยังว่าถือ
แต่ตะมวนเนาะ
ไปมึงก็
มีแพรองเด้อครับผมพี่น้อง
ตัวเพลงจะจบที่กด
โอ้
กด
สิมีตัวหนอนทุกแพด้วยตัวทั้งพุ่นน่ะ
เอาโทรศัพท์กูว่าเลยไปก่อนของเรื่องหน่อยสปอร์ต
อ่อนๆอยู่
สปอร์ตทำบอสน่ะ
ก่อนรู้แล้วเขาเล่นคนหมดเมื่อไร
ยังไล่
เงียบไหม อยู่นี่บ่ อยู่นี่แล้วลูก
ลูกที่มาหอบเรื่องไอ้เปิ้ล
อ๋อเกือบแล้วแม่ เกือบแต่แม่ให้ไอ้ของให้
กินหยังพากันกินหยังบ่มีแนวกินนี่นั่นน่ะ มันเป็นฟองน้ำ มันหวานแห้งมันหวานแห้ง
แฟน โอ้หน้ามันดูหน้ามันผสม
ก็ให้เอง เจ้าสอบแซมบ่
เฮ้ย
เจ้าให้ ใส่แพ้
อาจจะเป็นสอม
เปิดมือกินแล้ว
ร้อยไป
เอ้า
แอบแปลงร้อยขึ้นแค่ไปม้วนน้ำคอ
เอาเจ้า
ไปลงไปเลย ร้อยไปร้อยไปขอแค่ม้วนน้ำคอ
หน้ามันนั่งสวยอยู่นะนั่งกินปลาเผา
บ่หยับไป
กินปลาเผา
ไปกินข้าวผัด
ปลาซิตี้ โอ้ลองแพ้แล้วมันม่วน ลองแพ้แล้วม่วน
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วอยากลงแพ้ว่ะ2,000มาแพ้ ถ้าโดดน้ำโขงเราก็โดดเอาด้วยไอ้โดดน้ำมุ่น
เรียบหวานเลย
เดี๋ยวยังหมด เดี๋ยวเลือกพักปันแล้วกัน บักเอ ได้
บอกกี่ดาวเหรอ พากันมาเล่นเลยเด้อว่ามันต้องเทพ
มันได้กินของหวานว่าหัน
ไม่พากันมา
อะไรนะ โอ้เจ็บดิ
วันมา มันเป็นเรื่องเนี่ย
ปล่อยฟ้าติดตัว ฟ้าติดตัว
เอ้ยเพื่อนที่ไหน เล่นน้ำเยอะ
ไอ้น้าเอาอย่าสูบไม่นะ ไม่อยากสูบไหมอย่าสูบเป็นกล้องอ่ะ
มันก็จะเป็นตัวเปียก เปิดตัวเปียกว่า
ให้หน้าใส่ละ ไม่เบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้อง
มีได้มัน
โอ้ยโอ้ย
นอนที่บ้าน มันนั่นแหละมันขาบ่แข็งแต่แรกนี่เห็นกับลม
มันปีงมันปีงมันปีงมันจะตกใจ
มันเรียนมันเรียน
หมอมันบ้านแจ็คส่งตัวอยู่ซื้อ
เต้นไปก็บอก
<laughs> พอมันไปเลยจักรอบนึงเดี๋ยวมันก็ฮู้ วิธีส่งตัวแล้วมันก็อันนั้น เราแรกมันก็อย่างนั้นน้องบ่เคย
ข้ามไปน้ำนานหน่อยเปิ้ล มันไปแล้วลูกแม่เหรอ
ได้งูแล้ว
โอ้ยมันดึงแขนเลย ตดกัน เขาแข็งแรงแล้วมันเนาะ
ที่นี่หน่อยไปว่าให้เราเงี้ยให้ที่เรารู้บ้างไป
ว่า
ให้ไม่อยากว่า
มันอย่างมากเนี่ยมันอย่างเงี้ยมาก
เออ แต่ว่าดังน้ำตาไหลที่
ทำอะไรอยู่เหรอนะถึงว่า ว่ามันถามมึงเหรอไงมันมาหัวมึงถึงว่า
บ่ฮู้
ทำอะไรอยู่ติ
มันมาหัวมา มันเคยมาน้องเป็นอย่างมันเป็นมากตลอดแล้วมันอยากมันมา มันหุ่นยาง มันจะยากแต่แดงแค่นั้นเท่าไหร่ที่แดงก็จม อันนี้เพื่อนไม่น่าเรียนเพื่อนเขาอยู่
มันเบา <laughs> โตเบาบ่มันจะมีหยังอ่ะ
เขาแต่งเกงในความนุ่งกระโปรง ที่หน้าของผมมากกับเพื่อน ไม่น่ามันหมดยากันไปแล้ว
มันจักจังหวะกับจันเลยล่ะมัน
แค่กั้นเอา ยังเหลือตั้งแต่กระโปรงเลย
เรือนแพเขื่อนอุบลรัตน์ครับผมพี่น้อง สงกรานต์มาเที่ยวด้วยครับผมบรรยากาศโอ้สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะขนาดครับ ขึ้นไปข้างบนขึ้น เป็นโซนของประมงครับ นี่คือเรือนแพ สวนอาหารครับผม สวนอาหารเขื่อนอุบลรัตน์